เห็นตัวเองไหมเนี่ย
แอะ
เออ มาเดี๋ยวพ่อจะลองหมวกกันน็อกให้ภูผานะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้
เอ๊ะ
อันนี้ของใครใครเลือกเนี่ย
ไหนจะ
มันไปไหนอะลูกเอ้าไหลลงไปแล้ว
เอ๊ะเตะ ตุตะ
ทำไม
เอ๊ะเอ๊ะ
ใส่ยังไงเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวมันดูนี่
ตาปา ตา ตาปาปาเยอะ เยอะ เฮ้ย เจ็บหน่อยเจ็บหน่อย ตา
เห็น
จี อันนี้เพราะว่าเอา ดู
ด้วยนะลูก
ตาปา
อ่ะ
เตีย
ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ได้ย
โอเค ทำไมเราไม่ตั้งหัวตรงๆอะลูก
ฮะ
ตั้งหัวตรงๆสิ เออเนี่ยตั้งหัวตรงๆดูดิ อันนี้ใส่ไปขับมอไซค์กับพ่อโอเคไหม เอานะ
จำมันเนี่ย
ครับลูกมาเดี๋ยวพ่อแกะให้ มีรถอะไรบ้างหรอ
รถแท็กซี่
รถแท็กซี่โอ้รู้ด้วยเหรอ แท็กซี่เขาเพิ่งไปใช่ไหม
แท็กซี่ที่ไป้
โอ
แท็กซี่ไป
มานั่งนั่งตรงๆนี่นั่งตรงๆนี่
รถที่